คนใกล้ๆช่วยตบมือด้วยเนอะ
เออเอาเอาเอา
ช่วยรุ่นพูดอะไรอ่ะ
เรียกเขาไปไง
ครับครับ
อ่า
แล้วตบให้พอดีเลยนะ
อ่าอ่าอ่า
เอ้ย
ยัง
ได้
ยังเสีย
ขอขอโทษนะพี่ไอ้ผมนี่เป็นนักพัฒนาไอ้เรื่องเพลงนี้ไม่ค่อยสันทัดเอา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 ช่วยกันตบช่วยตบ
ตบตบให้มันโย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 น
โยนโยนโยน
เอ้ยชวนกันหันหน้ามาอีกสักหน่อยก็ชวนมาฟังเพลงฉ่อย
ชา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 
ของไทยนี่เป็นเพลงเก่าๆของเราชาวบ้านที่จังหวัดสุพรรณก็แล้วก็ไกลไกลวันนี้เรามาเจอพ่อกล้วยหน้าก็น้องหนุ่มวันนี้เรามาชุมนุมละกันจะดีไหมมาร้องเรื่องภูมิปัญญาไทยให้กับชาวบ้านและเรื่องฝีมือจักสานเดี๋ยวนี้ก็โปร่งใส
ชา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 
แม้อย่านั่งเฉยเลยนะอาคุณขาชาวไร่ชาวนาว่างกันเมื่อไรพอยามที่ว่างงานกลุ่มแม่บ้านเขามีก็หางานดีๆทำกันเข้าไปดีกว่าไปชุมนุมนะในว่าสุมหัวก็เล่นปอเล่นขัวใช่ก็ไม่ได้มาจากสารก็ดีฝึกอาชีพต่างๆ
ไม่ได้ไม่ดีไม่ดี
เยี่ยม
นี่ก็บอกให้ดังๆกันนะไปไกลฉะนั้นอย่าให้นานจะน้อยนะอย่ามัวนิ่งให้นานนี่มันจะน้อยนะมาทำแบบภูมิปัญญาของคนไทย
เอชา เอชา ชา ชาชา
อันน้อยแน่
หน่อยเร่ เอาอีกแล้ว
มา
นานนานนานๆได้เจอพี่เขา
คุณป้าขาเพลงนี้มีแต่ชาอย่างเดียวแล้วกาแฟไม่มีเหรอคะ
นี่นี่ ไหนไหนพี่ฉันนี่ก็มีดีมาอวดอย่างเช่นภูมิปัญญาชาวบ้าน